คุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมครับ ขยันผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย แล้วลงทุนผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย เคยได้ยินไหมครับ คือที่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นการบ่งบอกในการใช้แรงกายแรงเงิน แรงใจอะไรทุกอย่างเนี่ยที่ผิดวิธี วันนี้ผมจะมาบอกครับว่าไอ้ลงทุนผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยนั้นน่ะมันคือลงทุนแบบไหนนะครับ แล้วผมก็จะเสริมให้ครับว่าถ้าจะทำให้รวยเนี่ยในแบบฉบับง่ายๆ ฉบับประชาชนเนี่ยนะจะมีวิธีการอย่างไรครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆวันครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนแบบนี้นะครับ เรื่องเกี่ยวกับหาเงินออนไลน์ ขายของออนไลน์ ขายของ Lazada ขายของ Shopee วิธีสั่งของจากจีน วิธีทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ พวกนี้นะครับ ติดตามกันได้ทุกวันเลยครับสำหรับวันนี้เรื่องการลงทุนผิดที่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะ บอกให้คุณได้รู้ถึงสาเหตุเลยครับ ว่าเอ้ยมันผิดที่ แล้วมันไม่รวยเนี่ยมันผิดอย่างไร คุณจะได้ทำไปแบบถูกต้องไม่ต้องเสียเวลาเป็น10 ปีนะครับ ชมกันได้เลยครับ เดี๋ยวผมพาให้ดูเหตุผลนะครับ ที่แบบว่าลงทุนผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวยเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะฮะคำว่าผิดที่เนี่ยนะครับก็คือการทำผิดธุรกิจนั่นเอง นะครับ เพราะว่าการลงทุนเนี่ยมันก็คือการลงทุนทำธุรกิจถูกไหมไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่คุณทำเองนะครับ หรือว่าเป็นธุรกิจของคนอื่นที่คุณเข้าไปลงทุนนะครับ บางทีอาจจะเป็นธุรกิจของญาติพี่น้อง ธุรกิจของเพื่อน ธุรกิจของคนในชมรม หรือว่าสมาคมเดียวกันที่รู้จักกันอะไรพวกนี้นะครับ รวมทั้งการลงทุนในธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะครับ ก็ที่เป็นบริษัทมหาชนต่างๆ ที่คุณสามารถซื้อหุ้นเขาได้นั่นเองนะพวกนี้ก็ถือว่าเป็นการลงทุนทั้งหมดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าเฮ้ยผิดธุรกิจเนี่ยมันดูยังไงเหรอนะครับ หนึ่งก็คือสิ่งที่ธุรกิจนั้นทำนะครับกำไรสุทธิเนี่ยน้อยทั้งในปัจจุบันและก็ในอนาคตก็น้อยฮะอ้าวก็หมายความว่าไงพอมันน้อยน้อยไปหมดก็หมายความว่ามันไม่เติบโต นะครับ เพราะฉะนั้นคุณลงทุนไปด้วย มันก็หมายความว่าคุณก็จะไม่รวยถูกไหมฮะ ไม่ว่าคุณจะทำเองหรือว่าคุณลงทุนในธุรกิจอื่นนะ ทีเนี้ยผมวงเล็บไว้ตรงนี้นะครับว่ามันจะแตกต่างกับกำไรสุทธิที่น้อยในปัจจุบันนะแต่ในอนาคตมีโอกาสที่จะทำกำไรสุทธิได้มากเพราะบางทีเนี่ยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับบางทีมันเกิดจากการลงทุนไงบางที เกิดจากการลงทุนการทำระบบอะไรสักอย่างการโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆพวกนี้มันเลยทำให้ปัจจุบันเนี่ยกำไรสุทธิ น้อยนะฮะรูปแบบการทำธุรกิจแบบนี้เดี๋ยวนี้ก็เยอะนะที่เป็นพวกแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆเนี่ย 2-3 ปีแรกเนี่ยขาดทุนกันสะบั้นหันแหลกนะขาดทุนกันทีหลายร้อยล้านหลายพันล้านหลายหมื่นล้านก็มีนะครับ แต่สมมุตินะว่าคุณได้ลงทุนกับธุรกิจพวกนี้คุณก็ต้องดูว่าเฮ้ยขาดทุนแล้วเนี่ยเขามีโอกาสจริงไหมที่พอคนเข้ามาใช้แพลตฟอร์มของเขาแล้วเขามีโอกาสจะกลับมาทำกำไรได้ทีหลังนะบางคนขาดทุนแล้วขาดทุนเลยกลับมาทำกำไรไม่ได้นะต้องดูดีๆเพราะฉะนั้นก็คือในลักษณะนี้ก็คือผมพูดถึงว่ากำไรสุทธิน้อยก็จริงแต่ในอนาคตเนี่ยมีโอกาสทำกำไรแน่นอนอันนี้ก็จะต้องดีถูกไหมฮะ สองก็คือมันจะผิดที่เนี่ยนะก็เพราะว่าถ้ามันเป็นธุรกิจที่ดีในอดีตและปัจจุบันครับแต่ไม่ใช่ธุรกิจแห่งอนาคตธุรกิจแห่งอนาคตนะฮะมันจะมีหลายๆธุรกิจมากเลยบางทีถึงตอนเนี้ยคนยังทำตามๆกันอยู่ นะฮะทำตามๆกันแล้วก็ดีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วบางทีดีมา5ปี10ปี20ปีที่แล้วถึงปัจจุบันก็ยังทำอยู่แล้วก็ไม่ค่อยปรับตัวอะไรทำแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับแบบเนี้ย ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ คุณอาจจะลงทุนผิดที่แล้วก็ไม่รวยได้นะครับ3ก็คือธุรกิจนั้นฐานลูกค้าน้อยครับแล้วก็ขยายฐานลูกค้ายากนะฮะ บางทีอาจจะเป็นธุรกิจที่เฉพาะทางเกินไป แล้วเฉพาะทางแบบไม่เติบโต บางธุรกิจเนี่ยเขาเฉพาะทางก็จริงแต่มันเติบโตไปเรื่อยๆแบบนั้นมันก็ยังได้นะอันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่การวิเคราะห์เองนะครับว่า เฮ้ย เข้าไปปุ๊บเอ๊ะดูมันเฉพาะทางก็จริงแต่ถ้าธุรกิจมันไม่เติบโตก็หมายความว่ากำไรคุณก็ไม่เพิ่มคุณก็ไม่รวยไง เข้าใจนะฮะง่ายๆนะฮะ4ก็คือ อาจจะเป็นเพราะว่าผู้บริหารขาดวิสัยทัศน์นะครับผู้บริหารก็คือบางทีอาจจะเป็นเจ้าของบริหารเองเลยเป็น CEO เองเลยหรือบางครั้งเนี่ย เป็นคนที่ถูกจ้างมาเป็น CEO นะครับอาจจะเป็นผู้บริหารมืออาชีพอะไรก็ตามนะครับถ้าเป็นสิ่งที่คุณทำเองนะครับก็หมายถึงคุณเองนั่นแหละนะฮะ ที่ขาดวิสัยทัศน์และวิสัยทัศน์เนี่ยมันเกี่ยวด้วยเหรอเกี่ยวมากเลยฮะให้คุณดูนะปกติแล้ววิสัยทัศน์เนี่ยมันจะสร้าง ได้อย่างไรนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการวิเคราะห์ เรื่องราวในอดีตมาก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยว่าเฮ้ยมันมีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับคนซื้อขายของประเภทนี้ยังไงนะครับคนซื้อขายของงานบริการนี้อย่างไรนะครับหรือว่ามีเทคโนโลยีอะไรตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันถูกไหม เสร็จปุ๊บแล้วก็ต้องมีการคาดการณ์อนาคต ซึ่งการคาดการณ์อนาคตนี่มันต้องใช้จินตนาการนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นถูกไหมมันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นฮะดังนั้นต้องเกิดจากการจินตนาการเยอะแยะเลยนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีตัวเลขก็ได้เพราะว่าสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น มันจะไม่มีตัวเลขมารองรับไงถ้าเกิดว่าคุณไปเอาตัวเลขมาวัดได้เนี่ยเรื่องนั้นน่ะก็อาจจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคุณมีตัวเลขมาวัดก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ไงเป็นธุรกิจที่ดีในอดีตและปัจจุบันไง ถูกไหมเห็นว่ามันค่อยๆเติบโตมานะปีละ 10% 15% 20% แล้วมันก็ยังเติบโตไปอีกเพราะฉะนั้นก็เลยคาดการณ์ว่าเดี๋ยวอีก5ปีก็โตขึ้นไปอีก 100% สมมุติแต่ที่ไหนได้อีก5ปี ธุรกิจนี้ สินค้าบริการแบบนี้คนไม่ใช้กันแล้วเขาเปลี่ยนไปแบบอื่นซึ่งคุณอาจจะเคยได้ยินเรื่องเกี่ยวกับการ disrupt นะครับอุตสาหกรรมต่างๆนะครับยกตัวอย่างนะเหมือนLazada Shopee เองนะครับที่เป็นห้างออนไลน์ปัจจุบันที่คนเข้าไปซื้อของเยอะแยะมากมายเนี่ยนะฮะ ก็เริ่ม disrupt ห้างออฟไลน์นะครับห้างสรรพสินค้าพวกซื้อขายของเนี่ยที่เป็นออฟไลน์เนี่ยเยอะแล้วนะแล้วเดี๋ยวอีกหน่อยก็คือ disrupt แบบว่าทำลายล้างจนแทบจะไม่เหลือเลยนะครับเนี่ยก็คือการ disrupt อย่างหนึ่งนะครับนี่ไงก็คือหมายความว่าปกติแล้วมันไม่เคยเกิดมาก่อนไงนะฮะดังนั้นก็คือต้องเกิดจากการจินตนาการดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเองเป็นผู้บริหารธุรกิจของคุณหรือว่าสิ่งที่คุณลงทุนไปเองเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณไม่สามารถจินตนาการในอนาคตได้ก็หมายความว่าธุรกิจที่คุณลงทุนไป10ปีเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่รวยได้ไงรวมทั้งผู้บริหารของบริษัทที่คุณเข้าไปลงทุนด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทข้างนอกหรือว่าเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่คุณซื้อหุ้นอยู่นะครับอันที่5ก็คือบางครั้งนะครับข้อทั้ง4ข้อข้างบนนั้นน่ะผ่านฮะ กำไรสุทธิเนี่ยก็ดีแหละถึงแม้ตอนนี้น้อยแต่คราวหน้าเนี่ยดีแน่ๆนะครับในอนาคตแล้วก็ธุรกิจก็เป็นธุรกิจอนาคตด้วยฐานลูกค้าก็ขยายง่ายเพราะว่า คนก็เริ่มรู้จัก สินค้าหรือว่าบริการตัวนี้แล้วนะครับและผู้บริหารก็ดีมีวิสัยทัศน์ดีดูแล้วน่าเชื่อถือดูแล้วแบบว่ามองการไกลมากๆนะครับแต่สุดท้ายผ่านทั้ง4อันแต่ทำการตลาดไม่ดี นะครับยอดขายก็เลยไม่โตนะ ถูกไหมฮะก็ดูแล้วเฮ้ยขยันทุกลูกค้าดูขยายฐานง่ายจังเลยนะใครๆก็ต้องซื้อขายของนะครับผมยกตัวอย่างแล้วกันสมมุติว่า มีคนคนหนึ่งทำอะไรคล้ายๆ Lazada เลยแล้วกันนะครับคือเป็นแพลตฟอร์มอันนึงที่รวมการซื้อขายนะเป็นตัวกลางนะรวมไว้นะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันมีอนาคตแล้วก็ขยายฐานลูกค้าได้ง่ายมากถูกไหมผู้บริหารก็ทำแล้วมีวิสัยทัศน์ดีแต่สุดท้ายทีมงานการตลาดนะครับก็ทำได้ไม่ดีหรือว่าผู้บริหารไม่เก่งด้านการตลาดนะครับก็ไม่สามารถทำให้ลูกค้าเข้ามาใช้แพลตฟอร์มของเขาได้ก็หมายความว่าทำการตลาดไม่ดีฮะ4ข้อทั้งหมดที่ผ่านมาที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ยก็คือไปไม่ผ่านก็เลยไม่โตยอดขายไม่เข้าเห็นไหมฮะการตลาดก็สำคัญดังนั้นทั้ง5ข้อเนี่ยสำคัญหมดนะครับดังนั้นถ้าเกิดเวลาคุณทำอะไรก็ตามนะครับอยากจะให้สำเร็จนะฮะอยากจะให้ลงทุนถูกที่10ปีก็รวยได้นั้นนะก็ต้องทำตรงกันข้ามกับ5ข้อด้านบนนี้ครับคุณทำตรงกันข้ามเลยนะ แล้ว คุณจะรวยได้แน่นอนภายใน10ปีนะครับซึ่งคุณจะทำเองก็ได้นะลงทุนจากธุรกิจอื่นก็ได้ธุรกิจนั้นจะอยู่นอกตลาดหลักทรัพย์หรืออยู่ในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้หมดนะครับ รับรองเลยครับ ว่าคุณรวยนะโชคดีทุกคนนะครับ เป็นยังไงครับ5ข้อที่ผมบอกไว้ คุณจำเอาไว้นะครับหรือว่าจะแคปหน้าจอเมื่อกี้ก็ได้ แล้ว ลองเอาไปใช้ดูนะครับไม่ว่าคุณจะทำด้วยตัวเองหรือว่าคุณไปลงทุนของคนอื่นผมรับประกันเลยว่า10ปีแล้วรวยแน่นอนนะครับในการลงทุนแบบที่ผมบอกนี้ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลงทุนเองเกี่ยวกับการขายของออนไลน์นะครับผมแนะนำให้คุณอ่านหนังสือเล่มนี้ครับซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเขียนเองนะครับแล้วก็แจกฟรีด้วยปกติแล้วเนี่ยหนังสือมี350 บาทนะครับแจกฟรีมีเนื้อหาเยอะมากถึง357 หน้านะครับชื่อหนังสือเงินมาง่ายๆ เริ่มง่ายรวยง่ายชีวิตง่ายๆด้วยวิธีการขายของออนไลน์สูตรลับ Warketing ที่ทำตามได้ง่ายๆผมบอกเลยครับว่าถ้าเกิดคุณอ่านแล้วนะครับและคุณปฏิบัติตามเนี่ยภายใน14 วันคุณจะมีเงินเพิ่มขึ้นแน่นอนครับถ้าคุณสนใจรับหนังสือฟรีเล่มนี้นะครับสามารถสอบถามเงื่อนไขการรับหนังสือทาง LINE @วรัทภพมีแอดนำหน้านะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับและอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรู้สึกว่าเขาจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนอีกครั้งนะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกวันครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปดีๆต่อไปในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ